ใหญ่ไปทางใดพอ ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผม สวัสดีไปยังอาจารย์ทุกๆคน รวมไปถึง เอฟ ซี และผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ พบเจอกันอีกเช่นเคย ในช่องนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ พ่อกับผมคือเก่าครับ พี่น้องป้องปลายสุผู้สุคนนะครับ พ้อกันยามเช้าๆนะครับ โอ้บรรยากาศดีครับผมมื้อนี้ แต่ว่ามีแนวโน้มว่ากสิตกคือเก่าล่ะครับ ครับผม ยามเช้าๆนะครับ ก่อนสิเข้าไปเฮ็ดงานนะครับผม ก็เข้ามาเบิง นกก่อนนะครับ ก็สืบเนื่องจากมื้อวานนะครับผมมื้อวานฝึกนกเนาะครับเนาะ ฝึกนกไป นั่งลุ่นไปนั่งเบิงไปนะครับ ก็ปรากฏว่า นกที่ช่ำไว้อะเลี้ยงไว้ตัวหนึ่งนะครับผม เพิ่น เหียกกุกนะครับ เพิ่นเพิ่นเรียกลงกุกนะครับผม หรือว่าเพิ่นเอิ้นลงกุกนะครับผม ตาม ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณโบราณตามอาจารย์หลายๆท่านนะครับ เพิ่นก็ว่ามันบ่ดีเนาะครับเนาะ กะ เฮ็ดจังใดได้นะครับผม กะสิได้นำปล่อยล่ะครับผมปล่อยเพิ่นคืนธรรมชาตินะครับ บ่ว่าหนึ่งล่ะบ่ถือใจเฮานะครับผม ก็สิปล่อยเพิ่นคืนสู่ธรรมชาตินะครับ ผู้เฒ่าโบราณโบราณหรืออาจารย์หลายๆท่านเพิ่นว่าเพิ่นบ่แนะนำบ่สมควรให้เลี้ยงนะครับ ผมก็สิได้ปล่อยล่ะครับผมเฮ็ดดีนะครับคารมดี เฮ็ดดีส่ำใดก็สร้างนะครับผมถ้า เอิ้นลงกุกเหียกลงกุกเนี่ยเป็นนกกุกหนึ่งนะครับผม นกกุกหนึ่งเอิ้นลงกุก ผม ส่วนตัวผมนะครับ แล้วก็ ทีมงานหลายๆท่านทีมงานผมเนี่ย กะบ่เลี้ยงนะครับผมผมกะสิได้นำปล่อยเพิ่นสู่คืนธรรมชาตินะครับ นี่นะครับผม กะเพิ่นกะเฮ็ดดีนะครับผมคารมกับพ่อฟังนะครับ กะเสียงมวนๆเลยล่ะครับ เสียงถือใจเลยล่ะครับ แต่ว่า เพิ่นเป็นนกกุกหนึ่งเนาะครับเนาะ บัดนี้เพิ่นก็เอิ้นลงกุกนะครับ กะอายุก็พร้อมฝึกแล้วล่ะครับผม อายุกงอ่ะแต่ว่า เมื่อเฮา บ่ บ่ได้อยู่ใน ที่เฮามักนะครับผมเพราะว่า ตามตำราตามโบราณ ตามผู้เฒ่าผู้แก่หรือตามอาจารย์หลายๆท่านนะครับผม เพิ่นว่านกกุกหนึ่งเหี้ยกุก หรือเรียกกุกเนี่ยหรือเอิ้นลงกุกเนี่ย เพิ่นบอกสมควรให้เลี้ยงนะครับผม ผมก็สิได้นำปล่อยเพิ่นสู่คืนธรรมชาตินะครับ นี่แหละครับผมตัวตนเพิ่นนะครับ นี่นะครับ พร้อมฝึกแล้วนะครับเนี่ย แต่ก็ต้องปล่อยนะครับผม ปล่อยให้เพิ่น ไปอยู่ตามธรรมชาติของเพิ่นนะครับ กะสิได้ นำปล่อยล่ะครับผมเพราะว่า กะ ทีมงานหลายๆท่านหรืออาจารย์หลายๆคน หรือผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นเคยได้บอกได้สอนมานะครับผม กะ นกกุกหนึ่ง เหียกกุกนะครับ กะบ่สมควรเลี้ยงนะครับผม ผมก็สิได้ปล่อยเพิ่น เดี๋ยวไปหาต่อเอาไม่ก็ได้นะครับผมในป่าในดงในภูเขาในธรรมชาติกะกะพ่อมีให้ได้ต่ออยู่นะครับผม กะไปหาต่อเอาคัดเอาตัวใดมักตัวใดถือใจเฮา กะจังค่อยขึ้นกรงนะครับผม กะบัดนี้กะสิ ได้ปล่อยเพิ่นสู่ขึ้นธรรมชาติแหละครับพี่น้อง นี่นะครับผม ไปลูกไป ธรรมชาติเด้อ ไปลูกไป ไป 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 ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้วนะครับผม ปล่อยเรียบร้อยนะครับ ให้เพิ่นไปอยู่ คืนธรรมชาติของเพิ่นนะครับ พูดล่ะพี่น้องเอ้ยบินไปทางพุ่นล่ะ ไปแล้วนะครับผม ครึ้มมาอีกแล้วบัดนี้ เริ่มครึ้มเริ่มแลมาแล้วนะครับ ฝนนะ โตอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยไปใส่กับบ่ได้ ปล่อยเรียบร้อยนะครับผม สำหรับนก เรียกลงกุกนะครับแต่ว่าเพิ่นเป็นนกกุกหนึ่งนะครับ กะ มันกะบ่เหมาะสมที่สิเลี้ยงเนาะครับเนาะ กันสิเลี้ยงกะจังค่อยไปหามาคัดมาใหม่มาเลี้ยงก็ได้ล่ะครับผมเพราะว่า ก็เป็นสายต่ออยู่แล้วนะครับผมก็มีโอกาสได้ ต้องหาตัวที่มันถือใจให้มันถือหลัก นะครับจังค่อยเอามาเลี้ยงมาหยังนะครับผม สิเฮ็ดดีบ่ดีนั่นมันก็อยู่ที่ใจเฮามักนะครับผม สิเสียงหน่อยเสียงใหญ่เสียงกลางมันก็อยู่น้ำใจเฮานะครับเฮามักแบบใด เฮาก็เล่นแบบนั้นนะครับผมเฮามักแบบใดเฮาก็เลี้ยงแบบนั้นนะครับ ถูกต้องต้องมาก่อนถูกใจนะครับผม สิ่งที่ใช่ต้องมาก่อนสิ่งที่ชอบนะครับ ถ้าเราถูกถ้าเราทำถูกต้องมันก็จะถูกใจและมันก็จะใช่และเราก็จะชอบนะครับผม นี่แหละครับผม กาขันมัน บ่ดีผู้เฒ่าว่าบ่ดีหรือทีมงานว่าบ่ดีหรือส่วนตัวเฮาเองเนี่ยว่าบ่ดีบ่บ่เหมาะสมในการเลี้ยงเฮาก็ต้องปล่อยแหละครับผม มีโอกาสมีเวลาเฮาก็ไปหาต่อเอาใหม่คัดเลือกมาใหม่นะครับอยู่ในป่า ง่ายๆนะครับผมนี่แหละครับผม ส่วนตัวกะกะสิเป็นประมาณนี้นะครับ มักจังค่อยเลี้ยงนะครับบ่มักกับปล่อยคืนธรรมชาติเพิ่นไปนะครับผม สิต่อได้ไปเห็นอยู่ป่าเฮ็ดดีซ้ำใดนะครับเสียงดีคารมซ้ำใดก็สร้าง มาอยู่บ้าน เป็นไปไล่ ข่างเป็นไปไล่ตางเสียผมก็ปล่อยคืนธรรมชาติทั้งเบิดล่ะครับผม กะ กะสำหรับคลิปนี้กะกะประมาณนี้นะครับผม นก ช้ำไว้กันเริ่มมีป่ามีเสียงกันแล้วนะครับผม ปล่อยออกไป <coughs> ตัวหนึ่งนะครับกะยังหลายคือเก่าล่ะครับ เดี๋ยวก็จังค่อยไปคัด
เนาะเขาว่านี่บักหลายหนึ่งบาท
ไปต่อไปคัดไปเลือกจากป่ามาเลี้ยงใหม่ได้อยู่นะครับผมสำหรับนกนะครับ ก็ไปหาตัวที่เฮามักล่ะครับพี่น้อง ตัวเฮาบ่มัก หรือว่ามันผิดในตำรา ผิดลักษณะผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นได้เว้าไว้ก็ต้องปล่อยเพิ่นคืนสู่ธรรมชาติล่ะครับผม กะประมาณนี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ กะ ก่อนสิเขาไปเฮ็ดงานนะครับฝนก็เริ่มลงเม็ดมาแล้วนะครับ พี่น้องเริ่มลิ่นๆมาแน่แล้วนะครับผม กะขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผม มีข้อเสนอแนะอันใดนั่นกะคอมเมนต์มาพูดคุยพูดจากันในช่องนะครับนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์นะครับผม กะ ฝากติดตามผลงานนำนะครับผม ทีมงานใดออกไม้ก็ขอให้มันหมานเดินทางก็ให้ตลอดปลอดภัยมีโชคมีชัยกันสุผู้สุคนนะครับ ตามตัวไม้ก็ขอให้ได้กำขากันทุกๆทีมงานนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะครับ เบิ่งคลิปแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปได้นะครับ ท้ายคลิปนี้ผมก็ขอกล่าวคำว่า นกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ สวัสดีครับ พ้อกันได้ในคลิปต่อๆไปนะครับผม ฝากกดติดตามช่องด้วยนะครับผม
ศรีสะเกษนี่ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์
สุดยอด
กดกระดิ่งด้วยนะครับ ทีมงานนกเขาใหญ่เมืองขุขันธ์ครับผม